แต่ว่าเป็นหน้าตาดีแบบอายุเยอะแล้วนะครับบอกบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะผิดหวังนะฮะ นะครับผมอ่ะ อยากฟังใช่ไหม สักท่อนใช่ไหม แล้วจ่ายตังค์ให้ไหม ท่อนเดียวร้องได้ แต่ เอาไม่แต่จะแต่คนแต่ง ก็อาจจะซื้อขนมยายนะครับผมนะฮะ ประโยคนึงนะเพลงนี้ร้องยากมากนะครับผมแต่ว่าจะร้องให้ฟังนะครับผมอยากฟังเปล่า เอายัง ขอขอเช็คที่ก่อนนะ
ก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมาแค่ไหนเก็บเอาไว้จะไม่เคยรู้ ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอจะยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้ว